เก็บใส่ใหม่แล้วก็ทำใหม่ แม่บอกว่าตกหมดเลย
ทำไมตกหมดเลยอ่ะ
ไม่รู้ เอาใหม่หนึ่งสองสามเริ่ม ระวังตกหมดเลยนะ แค่แค่นี้ผมเริ่มผมได้รู้แล้วนะนี่ ดูทันไหมทุกคน เอาเร็วๆใกล้ได้แล้วเหรอ น่าได้เบอร์อะไร เบอร์สิบเลขที่เราเลย เลขที่หนูที่ไปโรงเรียนเลยเลขสิบ